สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำโปรโมท สนาม Battleground ที่ชื่อว่า Fraywind Canyon ซึ่งทางกิลด์ของผมได้ไปรวบรวมคนแล้วก็นัดกันไปลงมาจนกระทั่งหาคนได้ว่ามีคนพอลง Fraywind Canyon นะครับมันก็คือสนามที่อยู่ในหมวดของจับคู่สนามรบนะฮะสนาม Battleground ที่สนุกมากอีก 2 สนามฮะ ตอนนี้ทางของเพลวิทเนี่ยเขาก็ได้นำเสนอเริ่มโปรโมท present กันแล้วบ้างแล้วก็คือ Corsair Stronghold อันนี้ Corsair Stronghold นับจากข้างบนนะครับ 1 2 3 Corsair Stronghold นะฮะคุณติ๊กเลือกอย่างนี้แล้วก็กด Q สนามรบ แต่ที่ผมลงวันนี้เนี่ยไม่ใช่ตัว Corsair นี้นะฮะเป็น Fraywind Canyon ครับอันที่ 4 1 2 3 4 Fraywind Canyon จะเป็นสู้กันแบบ15 10 ต่อ 15 นะฝั่งละ 15 คนคิวไป มันสามารถกดพร้อมกับ การ จับคู่อันนี้ได้ด้วยนะเนี่ยเช่นเดี๋ยวผมกดให้ดู ผมกด Q Fraywind อันนี้นะฮะกด Q ค้างไว้ แล้วผมก็อยากไปลงดันด้วยผมก็กด Q ลงดันด้วย ได้เหมือนกันเนี่ยสมมุตินะฮะเนี่ย อุ้ยกดไปโดนกำ เนี่ย มันทักคิวพร้อมกันได้2อันเลยเห็นไหมฮะสะดวกสบายมาก เพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกว่า เวลาคุณคิวรอนู่นรอนี่ คุณคิวอันนี้ได้ด้วยนะก็อาจจะไม่ใช่ Fraywind Canyon อย่างเดียว Corsair Stronghold กูก็ทำอย่างนี้ได้เหมือนกันนะส่วนรางวัลที่ได้เนี่ยจะอยู่ท้ายๆคลิปเลย ส่วนสนามอันถัดไปที่ผมจะลงคลิปเนี่ยก็จะเป็น Corsair Stronghold ซึ่งอันนี้ก็ไปถ่ายมาละแต่ยังไม่ได้ตัดให้เรียบร้อยอีกอันหนึ่งก็คือ Gildiron เดี๋ยวก็จะ พยายามนัดคนไปลงอีกเหมือนกันซึ่งอันเนี้ย เป็นการสนาม Battleground อีกแบบหนึ่ง ฆ่าเน้นฆ่ากันโดยเฉพาะเลย Corsair เนี่ยโดยสรุปนะผมสรุปภาพรวมของแต่ละสนามให้ฟัง Gildiron เนี่ยจะเป็นสนามที่เน้นฆ่ากันโดยเฉพาะเลยไม่เน้นแผนยึดเสากันปราสาทปีนบันไดอันนี้ไม่มีเน้นฆ่าอย่างเดียวใครทีมไหนเก่งกว่าก็ ชนะไปเล่น teamfight ได้ดีกว่าชนะไป ส่วน Corsair Stronghold เนี่ยจะเป็น Battleground แนว เน้นกลยุทธ์ยุทธวิธี ก็มีหลายยุทธวิธีเดี๋ยวจะทยอยทำคลิปสอนมาแล้วกันว่าแผนการหลักๆที่เขาเล่นเนี่ยเล่นกันยังไง เน้นยุทธวิธีไม่ค่อยเน้นปะทะถ้าทีมบุกทีมไหนไปเน้นPVP เน้นปะทะเนี่ยแพ้นะครับแต่ฝ่ายป้องกันเนี่ยจะชนะ <laughs> นะฮะต้องเน้นกลยุทธ์คือรีบยึดเสารีบตีประตูรีบ ยึดเสาแล้วก็รีบไปตีคริสตัลข้างในให้ได้อย่าไปมัวสนใจคนอันเนี้ยโอกาสที่เราจะได้เล่น สู้กับคนเนี่ยมีไม่ค่อยมากนะเพราะเน้นยุทธวิธีมากกว่าส่วน Fraywind Canyon เนี่ยจะเป็นกึ่งกลางระหว่าง Corsair กับกิดิรอน fraywind Canyon เนี่ยจะเป็นสนามแคบๆวิ่งแป๊บเดียวเจอละ ไม่ต้องเหมือนกับ Corsair ที่วิ่งกันนานกว่าจะเจอ วิ่งแป๊บเดียวเนี่ยเจอละไม่ต้องมีบันไดอะไรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ให้เราวิ่งได้แป๊บเดียวเลย ออกมาก็เรียกว่าเจอตรงกลางแป๊บเดียวฆ่ากันเลยส่วนกลยุทธ์อะไรกันการเล่นเดี๋ยวก็จะทำคลิปสอนมาทีหลังแล้วกันเดี๋ยวก็ไปชมกันก่อนว่าไอในคลิปของผมวันนี้จับคู่มา2รอบเนี่ย มีเล่นอะไรกันยังไงบ้างเดี๋ยวไปรับชมได้เลยครับ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
DPS ตอนนี้มี28พระมี6มันต้องถึงแล้วเพราะมันเกิน30แต่เราไป test fraywind เอ้ย test Corsair ไม่ได้
ใคร
คอแซยังไงมันก็ติดพี่เพราะว่ามันเคยทำแล้วไง
เด้งแล้วเด้ง
แล้วนี่
มาแล้วมาแล้ว
เล่นไม่เป็นอ่ะสอนเล่นหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ
ฆ่าให้หมดแล้วยึดเสาฆ่าให้หมดแล้วยึดเสา
มานี่มันออกกล้องนะเว้ย
อุ้ยกูดูได้ผมไม่อยาก
ไปออฟไลน์หนึ่งคนวะ
พี่ปอมอยู่ข้างหลังเป้อะพี่
ไอ้ปอมอย่าโกงสิ ปอมมึงใส่หูฟังเลยสิ
มาริเออร์
พี่ปอม
มีพระไหมเนี่ยมีพระไหมไม่มีว่ะเสียดายโอ้คนเราน้อยกว่าหนึ่งคนอะโกงใครออฟไลน์วะ
กดยาเหลือไม่ได้อะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไปไหนเนี่ย
ของที่มันให้มาใส่
เข้ากลางไอ้สอนไม่สั่งวะเข้ากลางวิ่งเข้ากลางวิ่งเข้าเสากลางแทงวิ่งเข้านำหน้าแล้วเดี๋ยวรอรวบคนเป็นแทงอะมีไหมวะ ไม่มีแทงเลยสัส
สอนไงแทงพี่
แทงเหี้ยอะไรอ้าว
เฮ้ยสอนพี่แลนเซอร์แลนเซอร์ยังมีว่าวพี่
อย่าเพิ่งแคป สู้ก่อนสู้ก่อน ไอ้เหี้ยมีโกง เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะอย่าฆ่ากูไอ้เหี้ยบิงกูไปไหนวะ โอ๊ยทำไมกูบิงไม่ได้วะโอ๊ยโอ๊ย กูฝั่งนู้นแน่นกว่าวะ กูนี่มากลางกันหมดเลยไหมเนี่ย ใครตายไปเสาบนนะใครตายไปเสาบนยึดเสาบน ใครตายไปเสาบนมีใครตายไหมยังแม่งสู้กันเหี้ยเอ้ย มันยึดเสามันยึดเสามันยึดเสาไอ้เหี้ยเอ้ยมันได้ยึดแล้วมันแคปแล้วเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวแคปต่อได้ บุกดันออกไปดันออกไป เดี๋ยวผมยึดเสาข้างดันออกไปนะดันออกไปให้ได้ ไม่ช่วยกดไม่ช่วยกดไม่ช่วยกดช่วยกดสามมันได้กดได้สามคน ใครตายไปกดเสาบน มีใครตายไหมยังไม่ตายเลยแม่งเหนียวกันเหลือเกินผมต้องไปกดละไม่งั้นเดี๋ยวได้แต้มน้อยผมแอบไปกดละ เป้คุมไปก่อน
จะได้น้อยกว่ามัน
เลยไปจะบีดดิ เออ
แต่แค่มาขึ้นเยอะนี่หว่าเป็นพันแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ทันแม่งไอ้เหี้ยไอ้แชมป์มึงรู้มากไอ้สัส แชมป์รู้มากป่วยนั่นไงเขาได้2เสาแล้วเราได้เสาเดียวตอนนี้เราเสียเปรียบแล้ว
ต้องแบ่งออกไปที่หนึ่งเอาเสาอ่ะ
รู้มาครับ
แยกเยอะไหมผมปลดอยู่
รู้มันจะเข้ามานั่นอยู่ ยิงไม่ได้หรอก DPS ที่ต้องมาตบ ฆ่ามันฆ่ามันมันมาช่วยแล้ว อย่ายึดมั่วอย่ายึดมั่วยึดไม่ได้ตอนนี้ต้องฆ่าก่อนตอนนี้ต้องฆ่าทิ้งออกก่อน ฆ่าทิ้งออกก่อนไอเสาบนนะเสากลางมีคนอย่าไอเสากลางไม่มีคนเฝ้าเลยนั่นคนมายึดแล้วนั่นน่ะนั่นโดนแล้ว ใช้ skill ทำให้ล้มทำให้มันยึดต่อไม่ได้ ใช้ skill ทำให้ล้ม
ไปพี่มาเยอะเยอะเยอะ
ไปข้างล่างไปข้างล่างแบมจะเกิดแบมจะเกิด
สวิตบริลา แบบตรงไหนวะแบบหน้าไหน มันต้องมีคนเฝ้าเสาด้วยแบบไหนวะแบบล่างใช่ปะ
แบบล่างพี่
เอาแบบล่างแบบล่างเดี๋ยวฆ่าตัวนี้เสร็จไอ้คนเสาบนนั้นเดี๋ยวฆ่าเสร็จวิ่งออกนี่ไปเลยขึ้นมาแล้วไปเสาไปแบบข้างล่าง
กลางโดนพี่
ข้างไปเอา
ช่างเอาแบบก่อนเอาแบบก่อน
เยอะกว่า
แบบสำคัญกว่า ไอ้ข้างล่างนี่เป็นหัวกะโหลกเห็นไหมวิ่งออกไปเลย
โอเค
อันนี้คือแต้มมันนำใช่ไหมเนี่ย1,700
เออแม่งมันแต้มไม่โชว์ว่ะเซ็งไอ้แชมป์อีกแล้วแชมป์กวนดูมันกด greeting อย่าสนใจไม่สนใจเราไปเอาแบมเออดี มีใครอยู่ไหมตรง
พี่กำลังจะลงไปล่างกันแล้วพี่เฮ้ยจะไปบนกันพี่
ได้เลยใช่ปะคราวนี้บวก <laughs> เรามี buff พิเศษแล้วเราบวกได้
3 นาทีตายแล้วโดนแล้ว
ใครที่อยู่ล่างเก็บไอ้ตัวที่อยู่เสานี้ก่อน ปล่อยมันแคปปล่อยมันแคปปล่อยมันแคปไป
เสาสองโดนเสาสองโดน
ปล่อยมันขาวปล่อยขาวเอ้ยแม่งเสียดายไม่ได้ขาว ต้องปล่อยขาว คุมสองเสาพยายามคุมไม่ได้สองเสาเราจะชนะ เสาไหน
กลาง
กลางโดน
เออวันนี้โชคดีนี่นะ fraywind เนี่ยใครวะเนี่ยแทงมังกรแทงมังกรแทงมังกร แทงมังกรเอา ไปไหน โอ้แทงมังกรถึกนะครับถึกถึกถึกเขามีมังกรโอ้ล็อก buff slow
เราออกตีเข้าไปเลยดีไหมตรงกลางเนี่ยวิ่งสองทางแล้วแบบ
จริงๆคนยึดเสากลางมันจะได้เปรียบใน position
กลาง
ออกกลางออกกลางออกกลาง เดี๋ยวขอชาร์จมานับ ไอ้รั่วแม่งแม่งเอาเข้าไหมกลางเนี่ย
ไอ้มันมาไอ้ซ้ายแล้วครับตอนซ้ายบวกกันอยู่
ไม่เป็นไรยึดกลางให้ได้ก่อน
เข้ากลางเลยเข้ากลางเลยตอนนี้
กลางว่างกลางว่าง โอ้ยกูมึน
ถอยไปแล้วถอยไปแล้วถอยไปแล้ว
แคปกลางแคป
มันนากะเหนือ สีดำ
โอ้ย นาทีอะไรวะหก ท่านหัวเลดหัวเลด มันจะเข้ากลางมันจะเข้ากลางประมาณ
โอ้ย
4-5 คนจะเข้ากลางจากฝั่งซ้าย 4-5 คน
เยอะ
โอ้ยนินจามีนินจา จะเข้ากลางประมาณ 7-8 คนขอกำลังเสริมตรงกลางหน่อย ใครอยู่ใกล้กลางมาเอากลางใครอยู่ไปตีแปมไปตีแปม ใครอยู่ใกล้แปมไปตีแปมไอ้ที่เพิ่งเกิดไปตีแปม
เป็นท้าก่อนเป็นท้า
ขอพาก่อน
ต้องเอาพาก่อนใช่ เนี่ยแทนเนี่ยแทนข้างหลังเนี่ยไอ้แทนเนี่ยเห็นไหมเห็นแทนไหม เนี่ยแทนอยู่ข้างหลังเนี่ยอุ้ย แทนกับเดวิดบิดข้างหลังเนี่ยวิ่งซ้อนอยู่
โอ้ยเยอะเยอะ
ไอ้เหี้ยมานาจะหมดแล้ว กลางไม่ไหว
ไม่ไหว
มานาผมหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวถอย
ไอ้กลางถอย
ไอ้ข้างบนใครปล่อยเยอะ
เอ้ย แต้มเรานำอยู่แต้มเรานำอยู่แต้มเรานำอยู่ไม่เป็นไรนำเยอะ
ด้วย
นากาข้างบนฆ่าอะไรแล้วขึ้นไปเอาเสาบน เดี๋ยวเรารวมลงมาเอาเสากลาง เอ้าใครโดนนากาฆ่า ใครโดนนากาฆ่า
นี่กำลังสามแล้ว
แคปเหนือแคปเหนือ
แคปเหนือแคปเหนือแคปบนแคปบน
มาเติมหน่อยมาเติมหน่อยโดนไล่มาจากกลาง
มันแคปได้3คนไม่ต้องไปยืนลงมากหรอก เข้ากลางไหมวะต้องเข้ากลางกันนะ
ลงมาผมอยู่ตอนนี้อยู่ตามมาเต็มเลยนะ
โอ้มันกำลังเข้าบนทางด้านซ้ายเข้าบนทางด้านซ้ายเยอะมากประมาณ10คน
มีใครไหลกลางได้ไหลตอนนี้อยู่
ใครคนที่อยู่หน้าบ้านอ่ะวิ่งไปเข้ากลางคนอยู่หน้าบ้านวิ่งไปเข้ากลางตรงนี้ยึดไปก่อนตรงนี้ยังไม่ได้
ยึดสองเลยก็ได้ยึดสองเลยก็ได้คนอยู่สองแล้ว
โอ้ยโดนแทงล้วง
แทงล้วงเข้ามาแล้วนี่สตันไปไอ้เหี้ยมานากูจะหมดไอ้สัตว์
โอ้ยเยอะ
เยอะไง
ซ้ายบนเยอะซ้ายบนเยอะมาก
เฮ้ยเดี๋ยวใครทำอะไรตรงหน้าบ้านนั่นน่ะหน้าบ้านใครไม่สู้อ่ะ
มีคนอยู่ครับ
อ๋อมีคนอยู่อย่าไปสู้กลางทางเรานั่นอยู่ตอนนี้
ไปแล้วช่วยด้วย
ใครตามไปจริงวะ
เอ็งเกิลบีดมึง
ลักกี้ลักกี้ลักกี้มึงเห็นแมวไหมไม่รักแมวไง ไอ้เหี้ย
บีดเลย
เป็นล้านเลยไอ้สัตว์กูตายได้เลยเนี่ยไอ้อย่าฆ่ากูแมวน่ารัก ปล่อยมันไปเสาบนปล่อยไปเสาบนปล่อยไปยึดสองเสาละ
แบบล่างแบบล่าง
แบบล่างครับแบบล่าง
สองล่างบน
เสาล่างเคลียร์ได้เสากลางเข้าไว้ด้วยเวลา cap เสร็จมันต้องเฝ้าสักนิดนึงเพื่อรอดูผล อู้นี่มึงดอทวิมนิ่งมาดูกันใครสวิมสายเป็นน้ำเว้ยบุ๋มบุ๋ม
เสาบนสองคน เอ็งเกิลบีดกับ
มันกำลังเข้ากลางเข้ากลางด้านขวาเข้ากลางด้านขวาคนที่อยู่กลางมากันกลางก่อน มิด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 นั่นน่ะลูกขาดบอกมิดแล้วเข้ากลางเข้ากลางอย่าไปสู้กับข้างนอกมันไม่ค่อยได้ประโยชน์มันโดนนี่อยู่นี่ตอนเนี้ย เรากันกลางอยู่แล้วโอเค ดีดันออกไปดันออกไปดันได้ไหม ไอ้กูตูดาแม่งสดสัตว์แม่งอยู่กลางดอกเลย
กลางโดนแล้วโอ้โหโดนสามเสา
โอ้ยสามเสาไม่ได้แต้มแต่ไหนอุ้ยไหลโคตรเร็วเลยมวยบอกแล้วอย่าโม PVP ต้องดูเสาก่อนจะ PVP ได้ก็ต้องก็แต้มเราต้องนำเยอะ 4,000 ตอนนี้แต้มเขาอีกประมาณ1 นาทีแต้มเขาจะเข้ามาทันเราแล้วนะ อ่ะล่างก็ออกไปยันกลางยันไว้ก่อนกลางไม่ต้องแคปกลางไม่ต้องแคปสู้ก่อนอย่าไปแคปไปขาวถ้าแคปไปขาวเขาได้แต้มอีก
ตายยากกับเย็นจริงๆเลยนั่นเดียวเนี่ย
คือของเรา
เทพ PVP เว้ย นี่กูจะตายแล้วแต่ว่า ดึงมันดึงไว้มึงเห็นแมวไหมมึงเห็นความน่ารักของแมวไหม นี่ไง
ทำไมแก๊งล่างไม่มีพระเลย
บวกไปอยู่กลางครับ
กลางมีอยู่3-4 คนเนี่ยที่5 คนนะ
กลางนี่อยู่ประมาณที่แบบคนนั้นนะฝั่งตรงนั้น
ดีดียึด2 เสาคุม2 เสาไว้มันกำลังจะไปที่อื่นแล้วมันถอนกำลังไปที่อื่นแล้ว กลางอยู่ประมาณ10 คนเรายันได้เยอะไว้เยอะไว้ให้แต้มนำเดี๋ยวก็ชนะ แต้มนำไว้เนี่ยมันไม่ดูแต้มเนี่ยพวกเนี้ย จริงๆตอนนี้มันไม่ควรจะมาซี่อีกฝั่งนะมันไม่ควรจะมา PVP ตรงกลางมันควรจะไปยึดเสา อันนี้เราเยื้อ PVP ไม่ได้เนี่ยก็ถือว่าเราได้เปรียบแล้วเราแต้มนำดีมากย่ามไอ้สอนไม่โดนจะได้
มาเยอะไม่กลัวไม่กลัว
ลอยบนฟ้ารัวๆเลยกันนะ
โอ้ยพวกมึงต่อยกันจริงไหม
มาสามคนต่อยรัวๆบนลอย
แม่งเยอะชิบหาย
เขาได้สองเสา
เฮ้ย ใครเป็น
พูดกันไปเยอะเลย
ใครหัวฝั่งนู้นวะอยากรู้ยัง
ต้องการโคตรเยอะ
โอ้ยโดนรวบโอ้ยโดนตัน
เนี่ยอยู่ไหน
อยู่กลาง ทำไม
จะเกิดไหมเนี่ย
โอ้ยโดนซ้อนแล้วกูโดนซ้อนแล้ว ใครตามมาล้วงกูเนี่ยไอ้ปอมมี่ซะ
นี่ฉันได้สบาย
นากามาแล้ว
ข้างบนข้างบน อาจจะจบไปเลยอีกร้อยแต้ม ไม่ตีแม่งนะไอ้เจนบีดตายยากที่หาย
ใครตีกูเนี่ยอ๋ออย่าตีกู เนี่ยมันมัวตี กดแล้วกดแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องรอสักนิดนึงเมื่อกี้ผมดูแล้วระบบมันรออย่าลืมกดรับ quest ด้วยนะคนที่ชนะน่ะ
มันให้ไข่อะไรมาด้วยไม่รู้ว่าไข่ลุงอ่ะ
เอ๊ะทำไมของผมมีไข่ด้วยแย่จัง
มันผลงานอ่ะ
โอ้มีผลงานด้วยโอ้ย
ได้อาวุธอะไรมาก็ไม่รู้อีกสอง
โอ้ของเยอะจังเลย
โอ้
บอกแล้วอย่าตีแมวเห็นไหมพวกนายโชคร้ายมาตีแมว
ไอ้แล้วโดนแมวแห้ง
โอ้ได้ทอง96ก้อน
คิวนะฮะกด Q เลยครับมันระบบมันต้องใช้เวลารอพอสมควรเมื่อกี้ผมสังเกตแล้วประมาณเกือบ2 นาทีเนี่ย
ใช่ถ้าคนครบนะ
ถ้าคนครบมันครบแล้วก็จริงแต่ต้องใช้เวลารออีกตั้ง2 นาทีอ่ะ มันจะคิวให้ต้องรอนิดนึง
จับอยู่แล้ว
เรียกแล้ว
มา
ไข่ได้อะไรไม่รู้
ใครที่อยู่เลทผมขึ้นไปห้องข้างบนครับใครอยู่เลทผมขึ้นห้องข้างบน
นั่นน่ะแบมล่างจะเกิดก็ต่อเมื่อ3 นาที 40แล้วก็แบมข้างบนอ่ะก็จะเกิดเมื่อ5 นาที 40พักกันครั้งละ2 นาที พักกันไป
เบียร์ไปทำไมแมทเยอะอยู่ด้วยกันวะเบียร์
เราต้องรัชปะรัชเลยปะไปกลางเลยปะ
ขอบ้านหน่อยเฮซี่
อยากเจอเราเหรอ
มีพระไหมมีพระไหมแทนซี่บัฟเลยบัฟเลยครับดีมากครับ
เฮ้ยเจอกิวแมวอ่ะเจอกิวแมวมาคิดติ้งมาหน่อย
ไหนอ่ะ
กิวแมว
เนี่ยเมื่อกี้คนขอจอยด้วยบอกอยู่มันก็จับคู่มาเลยบอกเลย
เอาออกไปแล้ว
ออกไปแล้วออกทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
เดี๋ยวมีคนกดก็เข้ามา
เอาจะเริ่มแล้วไป
ไป
สองคนไปล่างสองคนไปล่าง
เดี๋ยวฉันไปล่างเดี๋ยวฉันไปล่าง
ไปล่างสองคน
ตีไปล่างแชมป์ตีไปล่างแชมป์
แชมป์เลยคนมาที่สุดเลย
ที่เหลือเข้ากลางเข้ากลางให้เร็วแทงเอาวิ่งให้เร็ว
พี่ปกป้องเราไม่ได้แต่ลูนาเรียปกป้องเราได้ไง
พยายามอยู่จะมีต้องมากลางกลางเขามาลุมมาตุ้มกันเป็นพระก่อนนะฆาตกรกูล็อกหัวละ
แล้วคุมสองให้ผมคุมให้ผมกับจีนคุมล่างเลยป่ะหรือต้องไปช่วยกลาง
ดูสถานการณ์ว่ามีใครมา intercept ไหมถ้าไม่มีก็วิ่งตัดสวนขึ้นมากลาง
มาเต็มเลยครับผม
ดูแถวนี้แหละ
ติดเลย
อุ้ยฝั่งนี้ตีแรงเว้ยอุ้ยเหี้ย
ไม่มีใครมาไม่มีใครมา
แมวตกแมวตกแมวตกแมวไปสุดป่ะไปสุดป่ะ
ไป
พระโดนล้วงพระโดนล้วงมาช่วยพระหน่อยพระเวลาโดนล้วงอย่าหนีถอยให้เขาวิ่งหาเพื่อนพระเวลาโดนล้วงอย่าถอย
เอาเลย
โอ้ยหมัดไม่ต่อยพื้นรัวไปต่อสกิลกูดำเนี่ย
เอาเลย
ผมก็ต่อยรัวเหมือนกันแหละมา
มาโอ้ยตียัดแม่งเลย37,000
พระเวลาโดนล้วงนะครับนี่คือสอนเทคนิคพระโดนล้วงอย่าถอย
ตายแล้วโอ้โน
ใครตาย
กลับแล้ว
ไปเช็คเสาล่างนะใครตายไปเช็คเสาล่างว่ามีคนมาไหมนอกนั้น cap
เสาล่าง
เตรียม cap กลางผมพยายาม cap กลาง
เสาล่างไปได้สองคน
โอ้ย
ฉันกลับเสาล่างฉันไปคุมเสาล่างให้เหมือนเดิม
เสาล่างคนมา
โอ้ยไอ้เนี่ยบีบมันล้วงกันหลังเลย
เอ้ยหมัดมันต่อยลอยอย่างเดียวเลยใครได้ฮิวเนี่ย
เราได้กลางแล้วที่เหลือยาก
พี่ปอบอยู่เสาล่างว่ะ
เอ้า
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยแป๊บนึง
เดี๋ยวคนแบ็คก็ตัดพลาด
มานาไม่มีว่ะ
งั้นเดี๋ยวผมเปิด
กำลังไปช่วยจีนไปป่ะคุมไว้ก่อนนะ
นามีแต่โดนสตัน
กลางมาไปกลางขอนุนหน่อย
ยังได้อยู่กลางอ่ะสบายอยู่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ไม่ต่างเท่าไหร่
ปะจีนไหนปะจีนกำลังไป
แทงนอนแล้ว
ยังไม่นอนแทงยังอยู่
ได้อยู่
ยังได้อยู่กลาง
แทงยังอยู่
โดน4-5 ตัวจิ๊บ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 แต่ตอนยิงไม่ขึ้น
ล่างเอาคืนได้นะ
เราเฝ้ากันไหมตรงกลางน่าจะได้
ระวังนะพี่แป๊บพี่ปอพอถึงระยะ
เฝ้าต้องเฝ้า
กลางยังอยู่กลาง
เราเวลาแบมเช็คเวลาแบม
ล่างไหวแต่ผมไม่ช่วยล่างไหวป่ะล่าง
ไหวครับ
อุ้ย
แทงเราเข้าไปล้วงหน่อยถ้าไม่ล้วงมันจะวงไม่แตกต้องเข้าไปล้วงให้วงแตก
เดี๋ยวผมซื้อสตันให้แล้วกัน
พระอย่ายืนแนวหลังมากถ้ายืนแนวหลังมากเขาจะรู้ว่ามันเป็นพระ
นี่ใครฆาตกรได้
อะไรแล้ว
ไม่ต้องตามหรอกมั้ง
เอาเสาเลยเอาเสาเลยเสาสองโอเคแล้ว
เดี๋ยวไปรวบหลัง
เราสองเคลียร์เราจะอยู่เฝ้าแม่จิน
ไม่ต้อง
เอ๊ะฆาตกร
ฆาตกร
ฆาตกรยังอยู่
ไม่มีทางออก
ไปเอาหลังเอาหลังปะจินเอาหลังปะเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เดี๋ยวจีไปดูเสาสาม
กลางมาเยอะกลางมาเยอะตรงสะพานหน้าบ้านเขาเนี่ย
เอามีแต่พระ
ไปไล่ฆาตกรมากลับมาก่อน
ช่างมันเถอะมันไม่มี summon หรอก
กลับมาซ้อนก่อน
ข้างล่างไม่ไหวข้างล่างไม่ไหว
ข้างล่างไม่ไหวใครตายแล้วไปเสริมล่างนะ
หมัดกลางชนอยู่หมัดยังไม่ได้กรีดไปไหนเลย
เสาสามมีอยู่สองคนได้จินอยู่
ข้างล่างเคลียร์
เนี่ยตำแหน่งของแท้งคือยืนข้างหน้าแล้วไว้ใจพระว่าเขาจะตามมายิงเราได้
คุณครับพระสุดยอด double kill จัดไป
ไปตีแบมไปตีแบมไปตีแบม
ตีบ้านเลยตีบ้านตี
ใครไปตีแบม2-3 คนพอแอบกันไปอย่าไปกันหมดที่เหลือเนี่ยต้องไล่พวกนี้ไปเกิดก่อนเราค่อยไปตีได้ทำไมกู bug เหี้ยอะไรเนี่ยแม่งติดเหี้ยอะไรตรงนี้นั่นลงใครลงไปได้ลงไปเลยนั่นน่ะ
Sorry Lucas I'm just
ลูคัสกับไอ้แชมป์ลงไปเลยไปตีแบมเลยนั่นน่ะลูคัสไปแล้ว
โอเคโอเค
ตรงนี้เอาอยู่แล้ว
โอเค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 ลูคัส
ตรงนี้เอาอยู่แล้วเดี๋ยวผมลงไปช่วยเพิ่มมาละ
จินโดนลูก
ผมมีลอยขึ้นบ้านผมมีลอยขึ้นบ้าน ผมมีลอยขึ้นบ้านกลางบ้านกลางกูกลางอยู่คนเดียว
แอะ
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ผมเดี๋ยวผมแทงกลับไหมแทงกลับไหม
ไม่ต้องคนเดียวเอง
เออบ้านมั้ง
ต้องนะ
ตรงนั้นไล่ไปตรงนั้นไล่ไปดูเช็คที่แบม
ไปเลย
โอเค รู้สึกอยู่คนเดียว
คือเราโฟกัสแค่สองเสาใช่ไหมครับ
โฟกัสสองเสาครับโดยประมาณ
ล้างหน่อยล้างหน่อยล้างหน่อย
เราเห็นแบม
อู้ยกลางมาเสริมเพิ่ม
มาทีหน้ามาทีหลังพอดีเลยมึงสตาร์ทไม่แดงมึง
โอ้โหแบมล่างไม่ได้ตีแบมเหนือไปตีแบมข้างบนเลย
เอาข้างล่างตีไม่ได้เหรอ
ไม่ข้างล่างข้างบนมันก็เกิดไง
อยู่พี่
อ๋อ
ข้างล่างมีคนยึดเสาพี่มีคนยึด
เฮ้ยไอ้ตรงกลางมาตีคนตีเสาก่อน
สามแดง
ไม่ต้องสนไม่ต้องสนไปข้างบนเลย
ไม่ว่าคนที่อยู่กลางอ่ะมาตีคนตีเสา 3-4 คนเนี่ยก็คือเด็บเสาอยู่เท่านั้นเองไม่มีอะไร
ล่างล่างยึด
perfect เลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
สู้เหรอตัดเดิมเหรอมึง
อุ้ยแม่งเต็มหัวเลย
มานาหมดว่ะไม่ยิงไม่มี skill ยิง
กดตีธรรมดาด้วยเวลาลงลูกนะ
เอามาได้เลยครับ แม็ก
เปิดแล้วเนี่ย
ตรงกลางอ่ะ
โอเค มาเร็วเร็วสิกู ใช้ยาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับบ้าเหรอไม่งั้นปั๊มกันตาย
เนี่ยจะปั๊มมานา ปล่อยลูกแก้วไม่ได้ใช่ไหม
น็อต
โอ้
กลางทิ้งน็อตเลยกลางทิ้งไปขึ้นน็อต
แป๊บนึงนะ
ยซ้ายซ้าย
เออดีนะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ขึ้นมานาให้มานาได้ให้
กลางทิ้งมาขึ้นน็อตเนี่ยกระโดด
เฮ้ยทำไมมันไปนู้นน่ะเมื่อกี้
มันจะขึ้นกลางมันจะขึ้นกลางผมไปกันไว้
กลางเสียไปไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนได้ใครได้แบมคือชนะครับเกมเนี้ย
ได้ได้ได้
ไอ
แบม600แต้มอ่ะ
แบม600แต้มแล้วก็มึงได้ buff เพิ่มพลังโจมตีมหาศาลเลยใน3 นาทีตอนนั้นแหละเราไล่ฆ่าได้สบายโคตร
ขึ้นบนเลยใช่ไหมครับ
มารวมเอาแบมรวมเอาแบมในเงี้ยเห็นไหมได้แล้วอ่ะแล้วใครโดนฆ่า
เคลียร์บนเคลียร์บน
เคลียร์บนเคลียร์บนใช่เข้าบนเลย
บนนะบนเอา
ตรงกลางเขาลองไปกับเราอยู่นะเขาไล่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเลยไปเลยเอาบนก่อนเอาบนก่อนโอ้ยตก
อ่ะแค่บนแค่บน ที่เหลือไล่ลงไปเลยครับที่เหลือไล่ลงไปไล่ลงไปเข้ากลางเลย
เฮ้ยไอ้หมัดที่มันยกขาดจังหวะ ไม่เห็นมาสามไม่เห็นมาสามเยอะเลย ไม่เรียกว่าสามคือเขาไม่ได้มาร์คเลขไว้เรียกว่าบน
สวยครับดึงสวยเพื่อนเติมเข้าไปสตันตันไม่ตันก็ล้มเอามันไป
ขอสายกระสุนไปแล้วกัน
กูดูท่าวันนี้ไม่ได้ลงดักกันแน่เลย อยู่แต่ fraywind กันทั้งชาติเลย
ลูกค้าแม่งร้านหมดเลยว่ะ
จังหวะมันดี
เออกูได้ร้านมาตัวหนึ่ง
จีรถกูดาฟ้านะฆ่าเลย
ได้สามตัว
ไอ้ที่ชัดมานานไม่ขึ้นเหรอวะ
คิวนับแต้มไหม แม็กคิวนับแต้มไหม
กิวนับครับรู้สึกจะ
10 แต้มครับคิว
แต่น้อย
ได้
ได้10 แต้ม
ไม่ได้น้อยอ่ะ เฮ้ยใครวะเนี่ยไอ้แนวอย่างเดียว เข้ากลางมาช่วยเก็บแคปกลางหน่อยว่าง
โอ้โห
สวยครับสวย อุ้ยขอเสริมกลางหน่อยครับขอเสริมกลางหน่อยสัก 5 คน
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวอ้อมตีหลังให้เดี๋ยวตีหลังให้เดี๋ยวทางนี้มีตีอยู่ตีไว้ตรงนี้แชมป์ตีหลังให้ อัดได้เลยนะ
อันติผมจะมาแล้วคุณตอนโดนลวกอะไรกันบวกกันแหละ
เออนั่นแหละรอพระไม่โดนนะเอารวบไปก่อน
กันเลเซอร์ปัง ลวกช้าไปนิดนึง
ไม่เป็นไรมันจังหวะไม่ดี
ลวกช้าไปนิดนึง
อะไรเฮ้ยใครเฮ้ยอะไรไม่รู้ไม่ เคลียร์กลางเคลียร์
ลูคัสมาแล้วครับมาแล้ว ลูคัสมาไม่สตาร์ทลูหายเลย
เดี๋ยวฉันให้เอาบนให้
แต่ชนะแล้วยืนเฉย ยืนเสานี้ได้ก็พอแล้ว
เมื่อกี้นาทีจบเฮ้ยข้างหลังเยอะเลย
มันอยู่ที่ใครได้5,000แต้มก่อนแข่งกันอย่างนั้นไอ้ monster เป็นหัวกลมๆตรงนั้นอ่ะอันนี้ PVP ตามฟรีสไตล์เลยเราชนะละ PVP ได้เลยไม่ต้องการเสาอะไรขึ้น
monster ตามแบบนี้ก็ฆ่ามันได้คะแนนเหมือนกัน
มันจะได้ buff อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วลองฆ่าดูก็ได้
ได้ PNP ครับ
จำไม่ได้แล้ว กูเกลียด skill นินจาไอ้ท่านี้ สวยนั่นแหละบุกอย่างนั้นแหละใช่
ไปไหนกลับมายึดเสาก่อนดิคุณวิ่งไล่เขานะ
PVP แล้วเนี่ยตอนเนี้ยฟรีสไตล์มันเกมแล้ว
วิเทอรี่
แล้วบอกว่า
โอ้ลูคัส 16-0 เคโหดสัตว์
40
ลงล่าง
ไม่รู้ได้อะไร
ไปลงข้างล่าง
ว่าแต่พี่ปอมอยู่ไหนอะเอาเสื้อนี้ไปใส่ให้ดูหน่อยดิ
จินเห็นพี่เป้จินเข้าก่อนเลยอ่ะ
เสื้อเนี่ยฉันได้
โอ้โหโดนลุมตีนไม่ได้ฮิวเลย
กดต่อไหมหรือยังไง
มันคือเสื้ออะไรเนี่ยพี่
เผาคนได้มันต้องเผา
เยอะนะ
ดูเหมือนว่าพวกชุดเนี่ยจะกากนะ
ไม่รู้
ชุดอะไรวะชุดกาก
ชุดกากชุดชาติที่แล้วไง
60อ่ะ
อยู่ในกิวอะอยู่ในกิว
ชุดแผ่น60หรือเปล่า
เอามาทำอะไรเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ทิ้งไปเลยก็ได้พี่ฉันก็ไม่รู้มันคืออะไร
ไอ้ที่ดีเนี่ยก็คือ diamond แล้วก็พวกของเนี่ย ไหนวะ
ได้เหรียญอะไรไม่รู้
นะ
diamond แล้วก็เนี่ยไอ้พวก
เอ๊ะคือรามเกียรติ์ในไฮเวลิก้า
ก้อนทองอ่ะ โคตรเยอะ
คนหายเพียบเลยแถวหายยาวเลย
แล้วก็ได้ไอ้กล่องนี้ด้วยกี่กล่องว่า6กล่องอ่ะเยอะกว่าคอแซอีกนะ ไอ้
ต้องชนะหรือเปล่าได้กล่องขนาดนั้น
เบรฟเวอร์อัปเกรด material เนี่ย
ไม่จำเป็นครับกล่องนั้นแพ้ก็จะได้มา1กล่อง แล้วก็
ชนะ
ก็ได้มา
5กล่องครับแต่ถ้าแต้มสูงหน่อยก็ได้เยอะกล่องเยอะขึ้นครับ
อ๋อเหรอ อ๋อผมคงได้โบนัสเมื่อกี้ได้อันดับ3
เมื่อกี้ฉันกับจินอ่ะเมื่อกี้ฉันกับจินอ่ะเล็งพี่เป้แต่พี่เป้ไม่ตายอ่ะ
ไม่ไหวอ่ะคือแบบ
มีฮิวอีกคนนึงช่วยฮิวไง
ก็ไม่รู้มาช่วยกันตี
ผมเปิดกล่อง บอสได้เนี่ย
พี่ต้องได้ยินเสียงจินตอนพี่เป้หลุดไม่ได้
จะหนีโดนผมดึง
ไม่รอดตรงลูคัสเนี่ยแหละ
ลูคัสนี่หนัก
แถมไทยนิดที่เอาอันดับมาอวดเขาได้ที่2แหละเย่ เขาคิดว่าคงจะได้เพราะ assist เยอะแล้วก็ไม่ตายนะฮะ ส่วนอันดับหนึ่งนี่คงยังไม่ทราบกันว่าใครยังไม่ได้ถาม เพราะว่าถามคนที่ได้อันดับ top ๆไปแล้วเขาก็ไม่บอกว่าเขาก็ได้อันดับ2เหมือนกันก็ยังงงๆว่าเอ๊ะ rank เกมนี้มันซ้ำกันได้ด้วยเหรอเพราะถ้าที่รู้มามันไม่ซ้ำ แต่ก็เนี่ยแต่เชิญชวนให้มาลงกันเยอะๆนะฮะทั้ง fraywind ทั้ง Corsair ว่างๆก็คือกด Q ไว้พร้อมกับตอนลงดันนั่นแหละครับ พอออกจากดันมาเราอยากไปไหนต่อแล้วก็กด Q ค้างๆไว้เผื่อสักวันไหนก็ได้ลง ส่วนทีมผมคิวผมก็จะพยายามหาเวลาที่แน่นอนอีกทีว่าจะเล่นกันวันไหนบ้างเช่นอาจจะจันทร์พุธศุกร์ 18 นาฬิกาอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้ตกลงกันนะแต่ผมคาดว่าน่าจะลองอย่างนั้นดูประมาณนั้นนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ